สวัสดีค่ะวันนี้มาพากย์เสียงให้ตา <laughs> อยากใส่กะทิ ใส่กะทิแล้วรอให้เดือด ตาจะใส่พริกแกงลงไปนะคะ โคเลให้เข้ากันเลย โคเลให้น้ำเดือดนะคะ อันที่สาม ตาเปิดแฟลชหน่อย นั่น มองเห็นแล้ว โคเลโคเลกันต่อค่ะ พอน้ำเดือดมากๆตาก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ ใส่เนื้อลงไปตามชอบ โคเลโคเลค่ะ พอเนื้อสุก น้ำเดือดอีกรอบก็เริ่มปรุงกันค่ะ ตาใส่น้ำปลา น้ำตาลผงชูรส ปรุงเสร็จก็โคเลโคเลค่ะ ชิมรสตามชอบ ไม่พอขอใส่เกลือเพิ่ม นี่แน่โคเลโคเล พอได้รสชาติที่ชอบ ก็จะใส่ผักลงไป คือมะเขือ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ตาใส่เยอะมาก ยังยังยัง เยอะจริง จริง เอาแล้วก็ปิดฝารอมะเขือสุก เติมบักแข้งลงไป ตามชอบเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่าบักแข้งสุก ทุกอย่างสุกแล้วเติมโหระพา กับพริกหั่น เป็นอันว่าสิบ น่ากินมาก ตักใส่ถ้วยพร้อมทานค่ะ ค่ะ